น้ำเริ่มแล้วนะครับ นี่ เวลาได้แล้ว เจอที่หมายแล้วนะครับตอนนี้ก็ไม่ ถึงนะครับ จุดนี้ก็เป็นท่าเรือปากคลองครับชาวบ้านก็จะทำประมงครับก็จะไปวางอวนกุ้งครับเพราะวันนี้ก็จะหยุดนะครับเพราะว่าที่บ้านก็จะเสียชีวิตนะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวผมจะไปที่ชายหาดเหมือนเดิม จะไปหาหอยดาวครับวันนี้ เนี่ยครับพารถพาน้องแดงอีกแล้วนะครับวันนี้ก็พาเจ้าแดงนี่แหละที่ รถกู้ใจนะครับท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวเราไป ชมบรรยากาศที่ชายหาดพร้อมๆกันนะครับ สวนปาล์มครับสวนปาล์มติดชายหาดเลยนะครับท่านผู้ชม ก็เนี่ยถนนสายรองครับ ถนนสายเลียบชายหาดครับจะไปออกที่ จุดนี้ไปออกไปทะลุที่อำเภอสิเกาได้แล้วก็ไปออกจังหวัดตรังได้เลยครับท่านผู้ชม ก็ริมชายหาดหัวหินครับ ชายหาดนี้นะครับทรัพยากรทางธรรมชาติมากมายเลยครับทางทะเล มีตะกุ้งหอยปูปลาไม่มีคำว่าขาดนะครับ FC ไม่มีขาดเลยทั้งปีครับ ตอนเย็นๆชาวบ้านก็จะมากันตอนเช้าก็จะมากันครับวันนี้ตรงกับน้ำ4 ค่ำนะครับน้ำจะลงช่วงนี้น้ำลงแล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะลงไป หาหอยเข็มนี่ครับนี่ทางลงไปครับ FC เดี๋ยวลงไปที่ชายหาดไปหาหอยดาวไม่ใช่หอยเข็มครับท่านผู้ชม ทางจะลำบากขรุขระสักหน่อยนะครับแต่ว่า โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวถึงชายหาดเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้ชมบรรยากาศในทะเลพร้อมๆกันนะครับท่านผู้ชมโอเค เดี๋ยวขับรถไปหาถุงพลาสติกก่อนนะครับเดี๋ยวจะลงไปหาหอยดาว ที่ริมชายหาดครับเดี๋ยวไปจอดรถไว้จุดนี้ครับเดี๋ยวหาถุงสักลูกนะครับไม่ได้พา กระป๋องไม่ได้พาอะไรมาครับท่านผู้ชม ที่ออกกำลังกายทุกวันครับนี่ตอนเช้าก็เนี่ยมาออกจุดนี้ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวท่านผู้ชมดูเดี๋ยวมาออกกำลังกายจุดนี้แหละ เดี๋ยวแต่ว่าเดี๋ยวจะลงไปหาหอยก่อนเดี๋ยวค่อยขึ้นมาออกกำลังกายครับ หรือว่าจะออกกำลังกายก่อน FC ตอนนี้ผมก็มาเนี่ยจอดรถที่ชายหาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลงไปที่ด้านล่างครับริมขอบน้ำครับจะไปเดินหาหอยดาวดูนะครับว่าวันนี้จะได้สักกี่ตัวเดี๋ยวจะเอาไปต้มก็ เนี่ยครับเดี๋ยวเดินข้ามคลองตรงนี้ไปก่อนนะครับท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ จุดเนินเลยครับต้องเดินจากนี้ไปก็ประมาณสัก600-700 เมตรนะครับ ท่านผู้ชมนี่ลงไปที่จุดหมายจุดนู้นเราไม่ได้พา เครื่องมือมานี่เราได้ ป่องน้ำเดี๋ยวเราจะใส่ หอยในขวดน้ำนี้ครับท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวมาชมบรรยากาศ พร้อมๆกันนะครับหลังจากตอนเช้าก็มาเนี่ย ตอนเช้ามาต้มกาแฟจุดนี้ครับพอ ต้มได้สักพักนะครับกะว่าจะมาหาหอยแต่พอรู้ข่าวที่บ้านที่ปากคลองก็เสียชีวิตก็ ต้องกลับไป ทำธุระก่อนครับก็ แล้วก็ไปเจอทีมงาน ตัด ไม้ตัดทำด้ามจอบครับวิถีชุมชนวิถีชาวบ้านครับก็กำลังทำก็ผมได้โพสต์ขายให้ด้วยนะครับก็ขายได้หลายด้ามแล้วนะครับท่านผู้ชมโอเค เดี๋ยวมาเจอกันที่จุดชายหาดเลยนะครับท่านผู้ชมไป ก็เดินมาถึงที่จุดหมายครับเนี่ย มาเจอแล้วครับหอยดาว นี่ได้มาแล้ว1ตัว เดี๋ยวกะว่าแช่น้ำไว้นะครับเดี๋ยวถ้าได้คืนนี้ได้หลายตัวเอาไปแช่น้ำแล้วก็เอาไปต้ม ครับ นี่ครับท่านผู้ชม นี่หอยดาวมันจะขึ้นมาแล้วนะครับ นี่สมการ นี่ใส่ขวดน้ำเลย ยามคืนเริ่มเลยนะครับนี่ เดินหาได้แล้ว เจอที่หมายแล้วนะครับท่านผู้ชมเจอที่หมายเรียบร้อยแล้วอันนี้ใช่นะสิ นี่ นี่โอ้โหตัวใหญ่เลย เดินมาถึงที่หมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ FC เดี๋ยวจะพา FC ท่านผู้ชมไป ชมบรรยากาศหาหอยดาวตอนเย็นๆนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ชายหาดหัวหิน ตามที่เดิมครับท่านผู้ชม ที่เดิมที่เคยมาหาอยู่ตลอดนะครับ แต่หอยดาวเนี่ยจะเอาไปแช่น้ำไว้1คืนนะครับท่านผู้ชมนี่ วันนี้ไม่ได้พากเตรียมอีกแล้วแต่ใส่กระป๋องน้ำ นะครับ นี่โอ้ วันนี้มาแล้วนะครับท่านผู้ชมนี่ หอยดาวหอยธรรมชาตินะครับมันจะขึ้นนะครับท่านผู้ชม นี่มันจะลอยเป็นคลานคลาน นี่ครับมันจะอยู่อย่างนี้เลยฝังอยู่ นี่ครับท่านผู้ชมเจออีกแล้วโอ้วันนี้มาแล้วแหละ นี่โรย โอเคเลยนะครับท่านผู้ชม เนี่ยใส่ ขวดน้ำนี่ครับหอยดาว พวกนี้ครับเอาไปทานอร่อยเลยทำน้ำจิ้มซีฟู้ดเดี๋ยวเอาไปแช่น้ำไว้1คืนนะครับท่านผู้ชม นี่ ทางนี่โอ้โหตัวใหญ่ ตัวใหญ่นี่ นี่หมาแล้ว โอ้โหใจมันมองง่ายมองง่าย ไปดาวเก็บไปดาว เจออีกแล้ว โอ้2-3เลยนะครับ นี่ ดาวเลยนี่ประมาณนี้ เดี๋ยวได้ใส่กระเป๋าก็ดู ถ้าเกิดเต็มเราก็ใส่กระเป๋า นี่อย่ามองให้เลยครับจะเดินเป็นทางเลย ช่วงนี้ทั้งลมทั้งฝนมาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม ไม่รู้จะทันไม่ทันจะเดินหาหอยได้สักกี่ตัว แต่ว่านี่ครับก็โอเคครับท่านผู้ชมนี่ก็ได้มานี่จะเอาไปต้มนะครับกะได้เพิ่มอีกหน่อยครับท่านผู้ชมเพราะว่า ได้ออกกำลังกายด้วยนะครับ ใช่ป่ะเฮ้ยไม่ใช่เป็นมัง โอ้โหมาอีกแล้วมา โอ้โหมาเต็ม ตกจะตกไม่ตกนะครับถ้าตกโอ้โหต้องวิ่ง ป่าราบเลยครับท่านผู้ชม ฝนมาอีกแล้วแต่หอยเขาได้ไม่เยอะครับ หอยยังได้ไม่เยอะ ต่อโอเคต้องรีบหาเลยครับ นี่เจอแล้ว หาแล้วนี่เราต้องรีบ เดินหานะพายุมาเดี๋ยว เปียกมาเลยแหละตัวจับ โอ้โหมา ทั้งฝนทั้งลมเลยนะครับท่านผู้ชม ทั้งฝนทั้งลมเลย โอ้โหหอยก็ขึ้นนะครับท่านผู้ชมนี่หอยก็ขึ้น หอยก็เจอนี่เจออีกแล้วนี่เจออีกแล้ว โอ้โห เจอตัวใหญ่เลยนะครับท่านผู้ชมตัวใหญ่เลย เจอหมายแล้วครับหมายหอยดาวจุดนี้ครับ ที่อื่นไม่มีนะครับท่านผู้ชมที่อื่นหายาก มีหมายนี้ครับท่านผู้ชม นี่หมายนี้ไม่เยอะโอ้โห พอหาได้ครับ นี่ครับท่านผู้ชม อย่าตกนะครับอย่าตกนะครับท่านผู้ชมอย่าตกอย่าตก ตกไม่ได้หอยเลยแหละให้มันได้ไม่เยอะครับ อย่าต้มสักมื้อก็ยังดี เจอหมายพอดีครับท่านผู้ชมโอ้โหฝนมามืดมาเลย เจอหมายพอดีเจอหมายหอยดาวพอดีครับท่านผู้ชม โอ้โห แต่ นู่นมาทั้งลมทั้งฝนเลยครับท่านผู้ชม โอ้โหไม่ได้ต้องวิ่งป่าราบเลยครับ โอ้โหมาแล้วนะครับท่านผู้ชมนู่น ฝนมาแล้วเดี๋ยวเรากลับไม่ทันนะครับ เดี๋ยวต้องวิ่งก่อนนะครับท่านผู้ชม โอ้ย ต้องวิ่งก่อนวิ่งก่อน ไม่ได้ โอ้โหหอยก็เจอ หอยก็เจอครับท่านผู้ชม หอยก็เจอแต่พายุก็มา โอ้โหมาแรงเลย โอ้โห หอยก็มาพายุก็มา สนุกแล้วทีนี้ทันไหมอ่ะ ทันก็เปียกแน่เลย มาแรงเลยนะครับท่านผู้ชม โอ้ มาแรงเลยแหละ ตกแล้วครับท่านผู้ชม โอ้ต้องวิ่ง หาที่หลบก่อน เปียก แต่ไม่มีที่หลบฝนด้วยครับจุดนี้ มาเลย รถก็อยู่ไกลครับท่านผู้ชม อยู่ไกล ลงมาเป็นกิโลครับ นู่นฝนก็มาแล้วด้านหน้าก็ฝน นู่นด้านหลังก็ฝนนะครับท่านผู้ชม โอ้ ยังไม่ถึงนะครับ ท่านผู้ชม ยังไม่ถึง จะเหนื่อยครับท่านผู้ชมแต่จุดนี้ไม่ตกนะครับนู่นพัดผ่านพ้นไปนู่นเลยครับท่านผู้ชมโอ้โหนี่ต้นไม้แบบต้นสนแบบพัดไปปลิวไปแล้วนะครับท่านผู้ชม แต่มันจะพัดแรงนะครับมันจะไม่ตกที่นี่แต่ว่าสักพักคงจะตกนะครับ ก้อนหลังตกแน่นอนครับท่านผู้ชมนู่นมาข่าวไปแล้วแต่ผมต้องรีบนะครับท่านผู้ชมรีบ ไป เดี๋ยวแช่น้ำ เดี๋ยวต้องแช่น้ำ1คืนนะครับ แช่น้ำ1คืนให้มันหลุด นู่นฝนก็มาแต่ไม่ตกครับจุดนี้โอ้โหผมวิ่งแต่ มาเลยนะครับ นี่ โอ้ยมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยววิ่งก่อนนะครับ มาเลยครับท่านผู้ชมโอเคเราต้องรีบ เดินทางนะครับไปเดี๋ยวฝนก็ตกนี่หอยก็ได้วันนี้โอ้โหรีบครับ เราต้องเดินทางกลับก็ถึงจุดไปแล้วครับนี่เดี๋ยวเดินทางกลับบ้านครับโอเคนะครับเดี๋ยวจะเอาหอยนี้ไป แช่น้ำไว้1คืนแล้ว เอามาต้มนะครับท่านผู้ชมต้มพวกนี้นะครับโอเคขอบคุณทุกท่านที่ติดตามขอบคุณที่รับชมฝากกดไลค์แชร์กด subscribe กับช่องด้วยนะครับคลิปนี้ก่อนครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ แล้วไปไหนตะกี้ชายตามจะไปพาไปทะเลไปไหนอ่ะ
ไป
เอาไปเลยไปไว้
มิน
ไม่เหม็นเลยเอาไปเลย
เน่าเลย
อันเน่าไหนอ่ะ
อะไรอ่ะ
เอาไปได้
นี่อะไรอ่ะ
หอย
เทือก
ฮะ
เทือก
ไม่ใช่เทือก ชายล้างแล้ว
เทือกเลย มาโอ้ยโอ้ยดาวโอ้ยดาวไปมา
นะครับหอยที่ได้มาก็เอามาต้มครับนี่หอย ได้มาเมื่อวานครับก็เนี่ยเอามาต้ม เดี๋ยวมาทำจิ้มซีฟู้ดนะครับท่านผู้ชมนี่หอยดาวครับ ทรายมันออกหมดแล้วนะครับแช่ไว้น้ำไว้คืนครับมันจะออกหมดเลยครับทรายจะไม่มีทรายนะครับต้มออกมาจะมีเนื้อแบบขาวๆครับท่านผู้ชมโอเคนะครับ โอเคครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่หอยดาวเดี๋ยวมาใส่ เดี๋ยวไปเทน้ำออกครับท่านผู้ชมนี่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่หอยดาว เนื้อออกหมดเลยนะครับนี่ทานอร่อยครับนี่ออกหมดแล้วนะครับสุกแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่โอ้โหเนื้อแบบขาวๆจั๊วๆเลยเดี๋ยวมาทานดูนะครับมา อร่อยครับ ยอด ดาวพวกนี้ครับจะเอามาต้ม เหมือนคล้ายๆหอยเข็มครับหอยเข็มแต่ว่าหอยเข็มต้อง เอาตูดต้องทุบตูดออกครับแต่นี้หอย ดาวครับไม่ต้องทุบตูดออก มันจะหลุดมาเองครับเนื้อมันจะหลุดมาเองเล่นมาเองถ้าสุกนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับอยู่ประมาณนี้นะครับ โอเคครับท่านผู้ชม